สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Car Audio on Tour อยู่กับผมดีเจเอครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับเลียบด่วน2นะครับเป็น5แยกวัชรพลนะครับกับงานโชว์เครื่องเสียงผ่านพ้นไปนะครับแล้วผมไปสะดุดตาในเรื่องของรถเครื่องเสียงนะครับในรูปแบบของแนว VIP นะครับเสียงดังฟังชัดแล้วก็ความสวยความงามนะครับแล้วก็มาคุยกับเจ้าของรถนะครับตอนนี้เจ้าของรถทีมงานแฮงไฮเอ็นสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานแฮงไฮเอ็นเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับที่พี่ใช้อยู่
ยากุซ่า
เป็นของเจกุซ่าครับ
ยากุซ่าทั้งคันเลยใช่ไหมของพี่คันไหนเนี่ย
ครับผม คันนี้ครับ
คันนี้คันสีขาวเนี่ยนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับรูปแบบของเครื่องเสียงรถยนต์อันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
มินครับ
พี่มินนะครับ
ครับผม
พี่มินโอ้ได้ถ้วยด้วยเหรอ
ครับ
ถ้วยอันนี้ถ้วยอะไรไปครับพี่
ที่แข่งตรงเนี้ยพี่
จำไม่ได้ไหมมันถ่ายไปเมื่อกี้แข่ง
ที่แข่งตรงนี้
อ่าใช่ครับ
ใช่
นะครับ อ๋อเป็นยากุซ่านะครับ
วันเปิดรถหน่อย
นี่ ใช้งบประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ อยู่ประมาณ7-8 หมื่นพี่ตัวนี้
7-8 หมื่น
ครับผม
ได้ถ้วยมาแล้ว
ครับ
อันนี้ได้กี่ถ้วยแล้วเนี่ยหรือสองถ้วยแล้วแสดงว่าลงแข่งมากกว่า
สอง ครับครับผม ครับ
คือไม่ใช่ครั้งแรกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกในการลงแข่ง
ครับไอ้ครั้งที่สองที่สามแล้วครับเนี้ย
พอใจไหมกับแบรนด์นี้
เข้าใจครับ
พอใจนะครับ
ครับผม
ได้ถ้วยมาด้วย
ครับ
นะครับ ก็เครื่องเสียงนี่คือจะ เราใช้ power กี่ตัว
power สี่ตัวครับ
4ตัวขับยังไงบ้างครับ
ก็ ไอ้ขับชุดไอ้ขับเสียงซับตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้อันนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อนี่ตัวหนึ่งนะครับ1
ครับ
2 3 4 อ๋อ
อย่างละตัวเลย
แล้วนี่เลย สวยงามมากกลางคืนอย่างเงี้ยสวยงามมากโชว์ มีแบบว่า ไปเปิดโชว์โคโยตี้เต้นไหม
ครับมีครับ
มีใช่ไหม
ไปกับเจ้าของร้านนะครับ
ไปกับเจ้าของร้านเคยมีพาโคโยตี้กลับบ้านไหมครับ
ครับผม อ๋อไม่มีพี่
บอกไปกันเลย
ครับ ส่วนมากไปกับเจ้าของร้าน
มาส่วนมากไปก็เจ้าของร้านเจ้าของร้านนี่ตัวแสบเลยเนี่ย
ใช่โคตี้
เนี่ยผมอนุญาตครับ
แต่กว่า
อ๋อมีอนุญาต นะครับ
มันเป็นหน้าที่เฉย
มันเป็นหน้าที่
จบแล้วเราก็จบกัน
นะครับอันนี้ก็ทีมงานแฮงไฮเอ็นเหมือนกันนะครับทีมงาน
ใช่ครับอันนี้ลูกชายเพิ่งรับไปคันหนึ่ง
นะครับอ๋ออันนี้ถุงลม
ใช่ครับแอร์ซัสเพนชั่น
ฟึดฟัดฟึดฟัดได้สิอย่างนี้
ได้ครับ
นะครับผมอยากให้ดูรอบนอกมันจะมืดไปหน่อยนะแต่อยากให้ดู ผมขอถามราคาแม็กก่อน
แม็กมี200,000ขึ้นครับขอบ19 W Walk ตัว Limited
อีกทีนะฮะ
200,000ครับ
200,000ขอดูฝั่งไฟดีกว่า
โอ้แต่
มันมืดหน่อยนะมืดหน่อย
มันจะเป็นตัว Limited ครับของ W Walk ตัวนี้
ตัว limited นะครับ
ใช่ครับ
นี่
ตัวจานเป็นจานฮับของตัวนี้น่าเป็นเคยเย็น ตัวนี้น่าจะ380มิลนะถ้าไม่ผิด
ตัวนี้นะครับ
ครับ pot หน้า6หลัง4 pot
แล้วดู
มันจะพอดีแต่ล้อรถใช้งานจริงมันจะลอยเยอะนิดนึง
ฟิตเลยฟิตมาพอดีเลย อ่าฮะ
ล้อรถใช้งานจริง
รถใช้งานจริงนะครับ
ใช้จริงวิ่งจริงลงหน้าลงใต้ลงได้หมดครับตัวนี้
เห็นว่าเดี๋ยวจะไปสุราษฎร์กันอีก
ใช่ งานโคออฟครับน่าจะมีแฝดในคันไปด้วย
นี่ ดู VIP ด้านหน้าครับ สวยมากนี่ปั้นเองทั้งหมดเลยเหรอพี่
ตัวนี้เป็นงานของพี่ชาย
เป็นงานของพี่ชาย
ครับที่หนึ่งจากุต้าเจ้าของเจ้าสำนัก
นะครับ อ๋อเจ้าสำนักเจ้าของแบรนด์ยากุซ่าเนี่ยเลยนะ
ใช่ครับพอดีเรารับมาดูแลต่อ
อ๋อ นะครับ สวยงามมากสวยงามมาก นะครับ เปิดฟังได้ไหมพี่
ตอนนี้ระบบเพิ่งเจ๋งยังไม่เสร็จเลยเพิ่งลดได้มาเดือนนึงถ้าไอ้คันนู้นได้อยู่
คันนู้นได้อยู่อ่ะโอเค
มิน
งั้นเดี๋ยวขอ
เปิดนะ
เปิดคันนู้นหน่อยเปิดคันนู้นหน่อย เปิดให้ดูคันนู้นหน่อย
ตัวนี้เพิ่งรับรถได้ยังไม่เดือนเลย
ยังเซ็ตระบบไม่เรียบร้อย
ยังไม่จบแต่เดี๋ยวโคออฟเจอกันครับโคออฟนี้ชุดใหญ่
โคออฟเจอกันนะครับที่สุราษฎร์นะครับนี่ไฟท้ายเห็นไหม สวยนะครับอันนี้เพิ่งได้รถมานะครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นงาน SI ตัวนี้นำเข้าทั้งคัน
ทำเข้าทั้งคัน
สลูปแท้
อ๋อสลูปข้างบนด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวผมเปิดดู
สลูปแท้ข้างบนด้วย
เดี๋ยวเปิดดูครับเปิดได้อยู่
เปิดสลูปให้ดูนะครับ ข้างในก็สวยข้างในนี่แบบVIP จ๋า
ตัวนี้เต็มครับ
เปิดได้เต็ม
คือเนี่ยนี่ครับหลังคา
เห็นไหม นี่ นะครับ นี่ จุกูนี่นะครับ โอเคพี่เดี๋ยวน้ำเข้าเดี๋ยวฝนตก
ได้
โอเค
ได้ฟังเพลงรถน้องต่อ
สวยมากผมอยากให้เห็นกลางวันจังเลยกลางวันนี่คือแบบเดี๋ยวเราต้องมีต้องถ่ายทำกันอีกนะครับเดี๋ยวเราต้องมีถ่ายทำกันอีกนะฮะเดี๋ยวมาฟังในแบรนด์ของยากุซ่ากันบ้างครับผม เปิดมาเลยพี่
ใกล้ๆ ใกล้
ทีมงานแฮงไฮเอ็นนะครับ อันนี้ที่ได้ถ้วยรางวัลเป็นรูปแบบของ SQL นะครับผม
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฝืนระทมค่ำคืนฝืนคมใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนกันหนึ่งถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่เศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จากจอสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนนี้ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้า เจดีย์ชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าพลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่พลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ลุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงพี่บางกลอยเอ้ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณหลง
โอเคครับพี่ โอเคครับผม
คอย
ใครที่ชอบแบบแนวเสียงแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับผมทีมงานยากุซ่านะครับในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ยากุซ่านะครับแฮงไฮเอ็นนะครับ พี่ทิ้งเบอร์โทรให้ผมหน่อย เบอร์โทรอะไรครับ
0615901403ครับ
ครับผมนะครับก็เบอร์โทรตามนี้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับในเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นในรูปแบบของ VIP ได้ Accessory ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ตีแผงตู้ sound concept ทำได้หมดนะครับรวมไปถึงเปลี่ยนจอ Android ติดกล้องหน้ากล้องหลัง Accessory ได้หมดเลย
ได้หมดครับรถใช้งานได้จริง
รถใช้งานได้จริง
จบทุกอย่าง
จบทุกอย่างนะครับ
พร้อมรับจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างรีไฟแนนซ์
โอนได้ขนาดนั้นเลย
ครบเลยครับตอนนี้
ได้นะครับก็ถ้าเกิดไม่มีตังค์ติดเครื่องเสียงไม่มีตังค์จ่ายก็รีไฟแนนซ์เลย
ครบวงจรละ รีไฟแนนซ์ครับ ใช่ครับรีไฟแนนซ์แล้วเอาเงินมาติดครับ
ได้นะครับอันนี้ได้ไม่ใช่มุกนะครับอันนี้จริงนะเรื่องจริง
เรื่องจริงครับติดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์เงินทำโปรเจกต์ได้ครับแล้วไปผ่อนกับทางไฟแนนซ์เอาเดือนละ5-6
นะครับ โอเค
พัน
อ๋อเป็น
จากก็ 200,000เนี้ยผ่อน5,000 กว่าบาท จัดเต็มเลยจบทีเดียว
คือผ่อนได้ ผ่อนได้โอเค
รับจบทีเดียวครับ
โอเคครับกับแฮงไฮเอ็นนะครับแล้วก็พี่อะไรนะ
มินครับ
พี่มินนะครับขอบคุณพี่มินมาก
ครับผม
ขอบคุณพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหญ่ครับ
ได้เลยครับผม
เจอกัน
ได้เลยได้เลยงานใหญ่โคออฟสุราษฎร์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับช่วงนี้ผมเอออนทัวร์ครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
ไอ้นี่ทีไหม